ก็ทำเอาหลายคนแห่เป็นห่วงนะครับถึงสภาพจิตใจของอดีตนักร้องสาวมีล่า จามิล่า พันธ์พินิจครับที่ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวที่ถูกน้องชายแท้ๆทำร้ายจนเกือบปางตายและความรู้สึกที่ต้องทนทุกข์อยู่กับสิ่งเหล่านี้มานานสองปี ซึ่งมีล่าครับได้ออกมาเผยกับสื่อหนึ่งว่าที่ออกมาโพสต์เนี่ยไม่ใช่ต้องการสร้างกระแสนะครับแต่เพราะทนไม่ไหวที่ต้องอยู่แบบหวาดระแวงกลัวว่าน้องชายเนี่ยจะมาทำร้ายอีกครับพร้อมวอนสังคมให้หยุดด่าคุณแม่เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวกำลังเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ตนก็ทนไม่ไหวแล้วจริงๆฮะ
ส่วนเหตุผลนะคะที่ออกมาบอกเรื่องนี้มีล่าเนี่ยก็เผยว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็จะออกมาบอกนะคะเพราะว่าปกติเธอก็จะถามคุณแม่ตลอดว่าน้องทำอะไรอยู่ที่ไหนแต่ไม่เคยได้รับคำตอบกลับมาในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาค่ะเดือนที่แล้วเนี่ยก็ถามแล้วก็ทะเลาะกันนะคะมีล่าก็บอกแม่ว่าเธอนั้นไม่โอเคเพราะว่าสุขภาพจิตนั้นแย่ลงเพราะว่าแม่ไม่ยอมบอกความจริงแล้วพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกนะคะเธอก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เธอต้องสู้ค่ะและฝากบอกน้องชายด้วยว่าถ้าอยากใช้ชีวิตแบบปกติก็ต้องออกมายอมรับความผิดที่ตนเองนั้นได้กระทำเพราะตอนนี้ครอบครัวพังแล้วถ้าอยากจบปัญหาก็ออกมาแก้ไขให้ถูกต้องส่วนเรื่องดำเนินคดีนะคะกำลังปรึกษากับแฟนแล้วก็ทางทนายความค่ะว่าจะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง
ด้านของเจนนี่ รติพันธ์นะครับพี่สาวของมีล่าก็ได้ออกมาโพสต์เล่ารายละเอียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างละเอียดเลยนะฮะโดยสรุปได้ประมาณว่าเธอและแม่เนี่ยรักน้องเท่าเทียมกันครับที่ผ่านมาก็ทำอย่างเต็มที่เลยทั้งหาโรงพยาบาลที่ดีที่สุดให้หาคอนโดให้นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผ่านมาสองปีแล้วทำไมถึงมาพูดต้องการอะไรกันแน่ที่ผ่านมาก็พยายามพาน้องไปรักษาเพื่อที่จะครอบครัวเนี่ยจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมตัวเธอเองนะฮะโดนโจมตีไม่ว่าแต่แม่ที่ต้องมาโดนถล่มไปด้วยโดนตำหนิทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเธอรับไม่ได้ เจนนี่เล่าย้อนว่าช่วงสิบปีหลังน้องชายแล้วก็น้องสาวเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกันบ่อยครั้งครับถึงขั้นที่บอกว่ามีอาวุธข่มขู่ทั้งสองฝ่ายหลังจากนั้นทางน้องชายนะฮะเริ่มป่วยซึมเศร้าก็เลยพาไปรักษาเพื่อที่ครอบครัวจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันได้ครับ
โดยวันเกิดเหตุนะคะก็คือแม่ไปต่างจังหวัดจะมีแค่น้องชายนอนอยู่ที่ชั้นสองและพี่สาวนะคะและน้องสาวเนี่ยนอนอยู่ที่ชั้นสามในห้องนอนของตัวเองจากนั้นพอตีสี่เธอก็ได้ยินเสียงร้องนะคะก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในห้องจนน้องสาวนั้นถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงค่ะด้านน้องชายนะคะอยู่ในอารมณ์โมโหฉุนเฉียวก็เลยรีบจับแยกน้องชายไปอยู่อีกห้องนึงนะคะจากนั้นก็พาน้องสาวส่งโรงพยาบาลซึ่งตำรวจเนี่ยก็มาจับน้องชายไปโรงพักพอสอบถามนะคะว่าทำไมถึงทำแบบนี้เขาก็บอกว่าน้องไม่อยากอยู่แล้ววางแผนจะฆ่าตัวตายเตรียมอุปกรณ์ไว้ในห้องและออกมานะคะไปหาซื้อเหล้ามาดื่มก่อนจะตัดสินใจฆ่าตัวตายพอขาดสติค่ะก็เลยมีความคิดที่ว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้เขาคิดว่าเป็นเพราะมีล่านะคะก็เลยตัดสินใจทำแบบนั้นค่ะ
หลังจากเหตุการณ์นั้น สอง ปีนะครับทางแม่แล้วก็เธอก็เลยพาน้องสาวไปรักษาเรื่องของสภาพจิตใจครับหลังจากที่บาดแผลภายนอกดีขึ้นแล้ว แล้วก็ได้มีการให้ย้ายออกไปอยู่คอนโดเพราะไม่อยากให้อยู่ในสถานที่ที่เกิดเหตุ ด้านน้องชายนะครับก็พาน้องเนี่ยไปรักษาอยู่ที่ศรีธัญญาอยู่ สอง เดือนครับก่อนจะถูกปล่อยตัวออกมาเพราะว่าอาการดีขึ้นพร้อมกับทิ้งท้ายนะครับว่าเธอและครอบครัวไม่อยากให้ใคร ไม่มีใครเนี่ยอยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นพร้อมกับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและอยากให้สังคมเข้าใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเธอด้วยครับ
จากนั้นนะคะมีล่าก็ได้โพสต์ใน ไอ จี Story ค่ะว่ามีคนเข้ามาถามเยอะเลยนะคะถึงโพสต์ของพี่สาวว่าเธอนั้นคิดเห็นอย่างไร มีล่าก็เลยเผยว่าที่พี่สาวโพสต์เนี่ยก็มีความไม่ถูกต้องในรายละเอียดหลายๆอย่าง และสิ่งสำคัญทำไมต้องปกป้องน้องถึงเขาจะทำผิดทำไมไม่ให้แจ้งความ เดือนที่แล้วน้องยังอยู่ที่บ้านเดียวกันกับเธอแล้วก็แม่เธอเลยนะคะทำไมถึงบอกว่าถ้าเธอไม่ช่วยมีล่าจะตายไปแล้ว ควรจะขอบคุณด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลยหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ